ไปเร็ว
แตงก็ขออนุญาตลดโลนะแตงเลยเดี๋ยว
แป๊บแป๊บแป๊บขอเรียนก่อนขอเรียนก่อนครบแล้วครบแล้ว
คดีคิดไวให้ลุงเลยแก
งั้นเดี๋ยวนะแตงขับ
ใช่หรอ
ใช่ผมเรียนเพื่อลุงเลยแก
อ้าวแล้วมันเรียนทำไมมันเรียนแป๊บเดียวครบอ่ะหรือว่ามันซื้อเอาอ่ะ
ซื้อเอาซื้อเอา นะผมมีให้น้าด้วย4 ใบผมเรียนมาแก
เออ
น้าเรียกอะไรอ่ะ
431
รู้ที่เบิกรถอยู่ไหนอะ
ครับ
เออขออนุญาตครับนี้ลุงแม็คนะครับเนี่ย
ครับผม
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ค่ารูปรับเป็นเกียรติ
พี่เบิร์ดเลขอะไรฮะ
ค่าถ่ายรูปรับเป็นเกียรติได้ไหม
ผมมีแต่หนังเสือดิ แต่ผมโพสท่าแป๊บนึงนะลุง
เก็บรถช่างมันฮะไปเก็บไอ้ที่กูไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไอ้สัตว์ไปเตรียมอาวุธก่อน
ขอบคุณมากครับลุงแม็ก
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ไอ้เบิร์ดตู้กระจกกูใส่แล้วเรียบร้อยแล้วนะ คุณเกาะ
เออ ในครับฮัลโหลครับ มีเอาหมดเลยครับ คุณมีเท่าไหร่ครับ มีเท่าไหร่นะครับ โอเคครับได้เลยครับเอา
ไปเจอเลเบลเลยไปเจอเลเบลเลยกูจะได้ตีกูจะได้รู้ว่าเหลือเท่าไหร่
ครับ
จะได้รู้ว่าเหลือเท่าไหร่เอาให้มึงต่อ
ครับขอบคุณครับ
ไอ้เซิร์ฟมึงเลิกเรียนเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวโง่ อย่าเรียนอย่าเรียนเดี๋ยวโง่หัวสมองมึงไม่ทันเดี๋ยวมันสับสนหลายๆอย่าง
โอ้โหผมเรียนมาเนี่ยตอบถูกทุกข้อ
กูขาดอีกประมาณ175ใบตอนเนี้ย
จะได้ดูก่อนว่าเหลือเท่าไหร่
ใครจะขายติดต่อมาที่เบอร์นะครับ
นะครับนะ
ครับผม
มี97ครับ
มาเลย431
ไม่นะเดี๋ยวเรียนมาด้วยแก
นะเบอร์อะไรนะ
431 431เราเบอร์อะไรครับ
ผมเลข505ครับ
น้าขอบเบอร์หน่อยครับ
กระเป๋า431ครับ31 431อ๋อเบอร์เหรอเบอร์เหรอ เบอร์ในทวิตครับเบอร์ในทวิต
อ๋อโอเคครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมโพสเลยล่าสุดเนี่ยครับ โอเคครับ
แล้วก็
เซิร์ฟมึงอยู่ปะเนี่ย
อยู่ว่าไงนะ
โอเคไม่เห็นตัวไงนึกว่า
มันง่วงๆวะไอ้เหี้ยตีเป็นเหี้ยอะไรงอมอะไรวะ
เห็นเขาว่ากันว่ามันโดนล้ออ่ะ
เหรอโดนพวกพี่ตูนล้อเหรอ
ใช่โดนแบบ
มาขอโทษกูอยู่
แล้วเหมือนมันแบบมานานมั้ง
ซ้อมนาน
เต็งอ่ะมันเต็งหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆ
กูอยู่ท้ายสุดอ่ะเพื่อน
เห็นอยู่เข้าไปดูอยู่เมื่อกี้ไปเข้าไปภาคอยู่ แล้วเมื่อกี้เหมือนมันอยู่ที่หนึ่งแหละมั้งแล้วมันไม่ได้เข้า
ถ้ากูอยู่ที่หนึ่งนะไอ้เหี้ยสบายเลยเว้ยที่หนึ่งมันไม่ต้องกดดันอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมันต้องเบรกชะลอตอนโค้งแรกกับโค้งสองไง แต่โทนี่มันช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
อะไรนะอะไรออดี้นะ
โทนี่มันช่วยกู
อ๋อเห็นละ ไอ้ที่มันเบียดตูดมาตอนแรกอะแล้วบอกให้ผ่อนนะ
ใช่ใช่มันผ่อนให้กูเลย ตอนแรกอะ รถเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วมันมีอะไรใต้รถด้วยวะเนี่ย
ช่างติดมาให้ ของแถมจากกู ต้นไปแล้วมั้งน่ะ
มันน่าจะไปเรียนไปแลก
ซูเปอร์ขายปะครับซูเปอร์ขายปะครับ
ลุงผมมีของเตรียมวุ้ให้ลุงละผมเตรียมให้ ไป
เอ้ยของกูบักเหรอ ใช่เซิร์ฟของกูบัก
ผมเก็บให้ลุงแล้วมันไม่ไป
ไม่มันได้ทีละกล่อง
มีเพชรแดงปะมีเพชรแดงเยอะปะ
มี
ขอ35 เม็ด
เล็ก
แล้วมึงต้องทำเหมือนกัน
เอาน้าก่อนเลยน้าก่อน
ไม่มันต้องทำมันเพชรแดงมีเยอะป่ะลุง
มึงเอาไปแบ่งกันมันได้เท่าไหร่วันนี้30เหรอ
มาเซิร์ฟมานี่
พี่ตูนพี่ของบัคพี่
ครับ
คือผมกดกล่องอาวุธอ่ะ พร้อมกันหลายชิ้นอ่ะมันไม่ได้พี่
มันตีได้ทีละกล่องมั้งใช่ป่ะ
ใช่กดไปประมาณ4 กล่องพี่เดี๋ยวขอคืนหน่อย
ได้
น้องมันยังไม่ได้ส่งเลขบัญชีมาให้เลยผมจะโอนแล้วพี่ ส่งมา
เดี๋ยวรอก่อนก็ได้
ได้ไป
เพราะว่ายิ่งโอนช้าดอกเบี้ยก็ยิ่งเดินอ่ะ
พี่ตูนลุงกิฟเพชรแดงให้ผมแล้วแต่มันไม่มีอ่ะพี่
มันเกินตัวมันเกินหรือเปล่า
มึงเรียกอะไร
มันก็ไม่เข้าอ่ะมันได้แค่กี่อันเอง
เลข431มันได้กี่อันนะพี่ ได้30
มันเต็ม30ป่ะมึงดูดิ
ใช่เต็ม30
เข้าตัวแล้วเมื่อกี้
เต็ม30
ไอ้เซิร์กมาเอาเซิร์ก
ครับลุง
241ครับ
อันนั้นลุง
นะโดนอ่ะนะโดนอ่ะ
ว่า
เซิร์กมึงเต็มอ่ะ
ผม
ใครวะ
ไม่พูดอ่ะ
ผมมี2อัน
มึงก็พูดสิเฮีย
ได้ยินไหมเอ้าผมพูดตลอดเลยนะ
ขออีก5 ขออีก5 431
อ๋ออยู่เลเวลอยู่เลเวล
โอเค อ้าวน้าลุงเขาให้ไป ให้น้าไปอ่ะ
ไม่ใช่431 5อัน5อัน5เมตร
แล้วแจ็คไก่จุกไปปั่นเขาพากูโดนกระทืบยับเลย
431 5เมตรโอเค เดี๋ยวมึงต้องกลับมาเอาอีก5นะ
28อันครับลุง
เลขอะไร
146 28อัน
ไม่มึงพูดเสียงอะไรของมึงไอ้เซิร์ฟ
มันเบาเหรอลุง
ไม่มึงเหมือนมึงอมเหี้ยอะไรอยู่มึงคายมันออกมาดิ
มันน่าจะเป็นที่เมืองเนี้ย
เป็นเมืองนี้เหี้ยอะไรมันเป็นที่มึงไอ้สัตว์
เอ้าเสียงผมปกติเลย
ใช่เหรอไอ้กูได้ยินปกตินะกูได้ยินปกติอยู่
เห็นปะ ลุงเป็นเหมือนพี่ตีแน่เลยอ่ะเห็นผมเหมือนอยู่ในโอ่งไงใช่ป่ะ
ไม่ได้เหมือนในโอ่งเหมือนมึงแบบทำเสียงเข้มอ่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมา
พี่ตูนมีอาวุธยังเนี่ย
มีปากหลาม
ไวเกินพี่
ไม่ไหว
ตียากเอาเรื่องนะพี่
เคนกับกัญชาเนี่ยขายดีกว่ากันตอนนี้
พี่กันแตกคืออะไรอ่ะพี่ตูน เอาไว้กันอะไร
เหมือนตีแล้วไม่ให้ขั้นมันลดมั้งตอนตีบวกปะ
เอา13,500
อ๋อ
แต่ยังไม่มี
ตีบวกด้วยเหรอ
ได้แจ็คอยู่ไหนอะ
ตอนนี้ยังไม่มีอ่ะ
ได้เฮียแจ็คอะ
ไอ้แจ็คก็อยู่นี่ไง
ใช่
เมื่อกี้มันมาพร้อมกู
ไอ้แจ็คมึงทำเฮียอะไรเนี่ยไอ้แจ็คมานี่ดิมึงอะไอ้สัตว์
นี่มีเฮียอะไรบ้างนะตู้มึงเอากูปะ
นั่นได้
ไอ้เฮียโคตรนักเลงเลยสัตว์
5,000เลท30
นักเลงชิบหายเลยพี่เฮียแจ็คอะ
ก็มันเดินอย่างงี้ทั้งคืนอ่ะ
เหมือนมันได้ปลดปล่อย
เขาเสร็จกูโดนกระทืบตายเขาก็ไม่ลงมาช่วยกู
ใช่เหรอพี่มันเฮียจริง
ใช่
อยากได้1,000ค่าผมเลย
แต่ระบบรถแม่งดีจริงพี่
เดี๋ยวมีเกียร์ธรรมดาด้วยนะกำลังจะเสร็จแล้ว
โอ้โหแม่งดีจริง
เอาแบบเนียนๆเลยอะ
พี่อะไรตัดพี่อะไรมึงไอ้เหี้ยควักพี่อะไร อ๋อทรงเหรอทำทรงเหรอมึงทำทรงเหรอไอ้สัตว์ทำทรงเหรอไอ้เหี้ยมึงโดนผมดูบัตรกูดิบัตรกูเร็ววะบัตรกูเร็วปะบัตรกูเร็วปะบัตรกูเร็วปะมึงตอบดิมึงตอบดิไอ้เหี้ยมึงตอบดิไอ้สัตว์
เดี๋ยวขายเงินแดงก่อนเดี๋ยวให้
ขายเหี้ยอะไรขายเหี้ยอะไรขายเหี้ยอะไรขายบัตรกูกูแจกปะไม่รู้ขายด้วยบัตรกูกูแจกฟรีไอ้สัตว์เอาปะ
ต้องเป็นศพ
นะรอแป๊บนึงนะ
ใครขายไปเกตครับ
โอ้ยเฮีย25ชุดจะได้ไหมเนี่ยไอ้เฮีย ว่ากูไม่ได้ว่ะเพื่อนตีไม่ติดอ่ะมันต้องตี150ชุดอ่ะในการติดอ่ะ
ติดดิ
พี่ตีกี่ที
กูตีประมาณ20กว่า28 29มั้งตีหลายวันอ่ะ
โอ้ผมเป็นคนดวงซวยดิพี่ประเด็นอ่ะ ผมเป็นคนดวงซวยจัดเลยตูน
นี่มันมีเกรดเท่าไหร่แล้วอ่ะ
45,000พี่
ครบแล้วพี่ เฮ้ย45,000ต้องไอ้นี่ด้วยหรือเปล่าเรียกเอาบัตรมาด้วยหรือเปล่า
เอามาแล้วเนี่ยตีอยู่เนี่ย
อ๋อคือมีบัตรปี3อยู่ในมือแล้วถูกไหม
ใช่ใช่
โอเคโอเค
น้าขอเพชรแดง5ดินะมีเพชรแดงปะ
ต้องขอลุง ลุงให้เพชรแดงไอ้เซิร์ฟ5อัน
แรก
46
146ได้เซิร์ฟ
อ้าวผมพูดปกติเนี่ยลุงโอ้ย
ไม่พอผ้าปิดปากมึงว่าผ้าหนากว่าที่ประเทศนู้นเปล่ามันเลยเสียงไม่ค่อยออก
146โอเค
เกี่ยวด้วยเหรอแก้ก่อน
เฮ้ยผมแก้
ตูนหาหลอกพี่ตูนได้ยินผมว่า
เออชัดเลยว่ะ
โอ้
พี่ตูนมีเงินแดงไหมพี่ผมขอเงินแดงหน่อยพี่
มีอยู่ไม่กี่พันนะดีป่ะ
เดี๋ยวผมให้ ผมต้องแทงก่อนเลย
ขาดแค่เงินแดงอ่ะผมง่ายผมตีได้
ตีเลยครับลุง
โทษอะไร
มีเงินแดงขายไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
มันต้องเอาอะไรไปขายฮะถึงจะได้เงินแดง
พวกยาเนี่ยแหละครับพวกกัญชา
ปูนขายได้ไหม ปูนซีเมนต์
ปูนเหรอ ไม่ได้ครับ
เลขอะไรอ่ะ
เลข63พี่
ลองค้นหาดูดิเขาขายอยู่นะช่วงเนี้ย
ขอทีนึงขอทีนึง
ขายสัตว์
ต้องไปขายนี่แล้วเนี่ยพี่
คำไหนคำนั้น
ผมต้องไปขายยา
คำไหนคำนั้น
ยามีเยอะจัด
ขายยา
ผมโดนจับแล้วผมโดนยึดหมดปะ
ไม่โดนเด็ดแต่ถ้ามึงพกไว้ในตัวก็ยึดแค่ในตัว
อ๋อเหรอในตัวมี150กันนะพี่
โหไปเก็บตู้เดี๋ยวมึงไม่ตีตู้ก่อนนะ
ไม่เดี๋ยวเอาไปขายทีเดียวเลยพี่
โหมันโดนจับเขายึดนะ
ผมไม่โดนนะเด็ประเด็นอะ
นี่ใช่พี่โรเบิร์ตไหมครับ
รู้ได้ไง
ผมเทพไงพี่
ตำรวจตีเขาตึงอยู่นะตอนดึกเนี่ย
ใช่เหรอไอตีอยู่เหรอ
เขาเข้าเวรตอนตี 4ถึงตี 5อยู่เขาบอก
ผมให้น้ำแล้วนะ5,000
มันบอกมันน่าจะโดนล้อบ้างพี่ไอตีอะมันเลยงอมเลย
กูโทรไปง้อเขาอยู่
241
ใช่มันว่าไงพี่
เลิกเลยเหรอบอกเดี๋ยวผมมาครับพี่ตอนนี้ผม
241
ทำธุระอยู่บอกไอ้สัตว์อยู่ไหนอะ
มันกำลังอึบอยู่ป่ะพี่ช่วงนี้มันไม่ค่อยทำการบ้านไอตีอะ
ใช่เหรอเมียด่าเหรอ
ใช่เมียมันน่าจะด่า
มันบอกมันเจ็บลิ้นอะไรไม่รู้อะ
481ครับ
น้าเอาเหล็กอยู่ไหม
มันเจ็บลิ้นอยู่
คนครับ
เห็นภาพเลยพี่
ขอเดียวเลยอะ
เฮ้ยติดแล้ววะเนี่ยไม่ติดวะ
ขอแทงอีกทีอะเดี๋ยวให้
ได้วะ อ๋อแตก
อันนี้ตีอะไรอ่ะ
เอาเลยนะเอาเลย
ตีฉลามพี่ ผมว่าขาดแค่เงินแดงพี่ ไอ้เบิร์ดมึงรับเงินแดงมาดิเพื่อน
เอาเหล็กไหมเนี่ย
เงินแดง rate เท่าไหร่อ่ะ
คือ ไม่รู้อ่ะมึงรับไปเลย
ไม่มึงต้องเอายาไปขายเว้ยอันนี้เขาไม่ได้อยากให้มีของทำเงินแดงแต่ว่าอยากให้ไปขายไงไม่ได้เปิดแล้วได้เงินแดง
เดี๋ยวให้
ตอนแรกแบบมันมีแก๊งที่แบบฟาร์มตอนแรกๆอ่ะ
ตีชุดเตรียม
rate เท่าไหร่พี่เงินแดงถ้ารับเงินแดง rate เท่าไหร่พี่
โอ้ตอนนี้ที่ประเทศอะ rate 30อ่ะ
เดี๋ยวฟื้น
โอ้1 ต่อ 30เลยเหรอ
1 ต่อ 30เท่ากับว่าตีครั้งหนึ่ง30,000เลยอ่ะพี่ใช่ไหม
ไม่พอมันเป็นอย่างนั้นก็เลยทำให้กาชามันออกมาเป็นยาเอาไปขายเป็นเงินแดงได้เลยไง
จะไปขายได้ ไม่ยาก
ราคามัน fix อยู่นะกัญชา450โคเคน650
ไม่ขาย
อันนี้แล้วลุงเอาเงินแดงมาจากไหนอ่ะ
เปิดกล่องตีวุฒินี่ไงเนี่ยได้ของชิ้นส่วนมาตีรัวๆเลย
ไม่ในกล่องมันมีเงินแดงให้อยู่แล้ว
อันนี้เปิดแค่เอาเงินแดงเว้ย ไอ้เหี้ยแจ็คกูนอนตายห่าอยู่แล้ว
มึงขอพูดมาเดี๋ยวผมจะบัฟต่อได้เอา ไปลุย
อะไรพี่
ลุย
ไม่ได้ยินเสียงมันดิมันไม่อยู่แถวเนี้ย
ได้ยินดิได้ยินดิ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
มึงแทงกูทำไมมึงแทงกูทำไม
ก็แลกไง เงินแดง 1,000 ขอหนึ่งทีไง ลูกผู้ชายอะลูกผู้ชายเปล่า
นี่อย่างชอบเลยไว้สัส
อ่ะก็1,000แลกหนึ่งทีไง
อ๋อแม่เขาแทงทีเก็บ 1,000 เงินแดงเหรอ
ใช่
มึงก็นี่มึงโดนไปแทงกี่ทีจะได้ไปเก็บถูก
ทีเดียวทีเดียว
อ๋อทีเดียวตายเลยเหรอ
ใช่ แค่นั้นน่ะ
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เปิดหมดเลยแล้วกัน
เดี๋ยว รอหมอ
ต้องขอแอดมินคืน4กล่องครับผมเปิดรัวจัด
นี่ตีไปกี่รอบแล้ววะปากหลามอ่ะ
ก็20พี่
เห็นใครตี4ทีเอง
ไอเปรม
ไอพีอะตี8ทีติด
ผมดวงซวยพี่พวกนั้น
แล้วพวกไอ้เฉินไปไหนหมดละ
น่าไปตีแล้วมั้งพี่
มันโดนบินเท่ากันครับถ้าเรียกในเรเบลอ่ะ
ใครหอยแจ็คมาแล้ววะ
ดีไหม
เฉินสี่ทีเหรอโหไอ้เหี้ย
ไอ้จุกมึงพาไอ้แจ็คไปหาหมอดิ ไม่รู้อ่ะไม่เห็นมาทีอะมึงกดกันยังอ่ะ ตรงนี้ค่าชุบ1,200,000นะเว้ยถ้าชุบที่เนี่ย จริง
มีเงินแดงขายไหมครับ
ไม่มีเลยครับ ตีอะไรครับพี่ชาย
ฉลามครับ
อ๋อกี่ทีแล้วครับเนี่ย
ประมาณ27
นี่ใช่ตีเอาไว้เนี่ย ฮะหรือคนหน้าเหมือน
ตีได้อีก100 ทีอ่ะเนี่ยของมีพอ100 กว่าทีนะเนี่ย
ตรงนี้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 อยู่ในช่องนี้ มันไม่ขึ้นเขาแก้อยู่ในช่องนี้
มันได้ทีละ3 3 3เนี่ยแต่มันขายแค่เงินแดง
พี่ตูนมันยังปล้นไม่ได้ใช่ไหมพี่
ตอนแรกมันปล้นได้แล้วไอ้แก๊งที่มันมาแต่แรกมันไล่ปล้นคนไปทั่วเลยก็เลยแก้ไปก่อนอ่ะ คืออยากให้คนมันสู้กันได้อ่ะ โหตอนแม่งปล้นแบบว่าแล้วคนเปิดกาชาโดนปล้นทีนึงแม่งหมดเนื้อหมดตัวเลยอ่ะ
แล้วพี่ไม่สร้างแบบว่าห้ามปล้นคน เปิดกาชาอะไรเงี้ยพี่
มันไม่รู้จะแก้ยังไงอ่ะ มันต้องทำไง มันมีแค่แบบเข้ามาใหม่7 วันอะไรเงี้ยพอหมด7 วันแม่งก็โดนแล้วไง ก็เลยทำให้ทำตู้ได้ง่ายๆแบบเปอร์เซ็นต์ 100% ติดเลยมีของมาก็มาตีเลย
กาชาพี่น่าจะตั้งกฎแบบ ช่วงระยะเวลาเปิดกาชา เหมือนที่อื่นอ่ะที่อื่นเขาทำ
เรียนเอาไว้แลกไง150 ที
เที่ยงคืนอะไรเงี้ยก็คือเปิดไป
สมมติว่าพี่
ลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมีเงินแดงขายไหมฮะ
5ใช่ไหม ก็ไอ้วันที่1ถึงวันที่5เนี่ยห้ามปล้นของกาชา
ลุงครับขอถ่ายรูปมันได้ไหมครับ
มีเงินแดงไหมฮะ
ก็คือของใช่ทุกประเทศเขาทำหมดเลยพี่
ขอค่าถ่ายรูปหน่อยครับเป็นเงินแดง
ใช่แต่เฉพาะของกาชาเท่านั้นนะพี่
อย่างอื่นปล้นได้
ผมไปขายให้ไหมครับ
ปัญหาคือกาชาเนี่ย
จะไปขายเองก็ได้ครับ
ของงานขาวด้วยมันก็เลยแบบที่แยกยากปะ
ก็ถือว่าเหมารวมอะพี่หมายถึงว่าถ้าเป็นของงานขาวก็ถือว่าเป็นของกาชา
ก็ปล้นได้แต่เงินอะไรอย่างเงี้ยแทน
ใช่ก็คือช่วงเวลานั้นคือห้ามก็ไม่กี่วันเองที่เวลาเปิดกาชาถูกปะ
ครับ
เดี๋ยวต้องลองดูคราวหน้า
ใช่เป็นทุกที่เลยพี่ที่ทำหมดเลยทุกประเทศเลยพี่
โอเค
เนี่ยไว้แรกนี่ไง
ที่ตีมานี่ไปไหนล่ะ
150
ตอนนี้ผมตีสไนด์ลุงอยู่นะลุง
อะไรนะ
ต้องคุยกับพี่ป่ะน่ะ
ลุงตีไปกี่ทีแล้วเนี่ย
เสียงอะไรมันก็ไม่รู้
30 กว่าทีครับ
มันอยู่ไหนวะน่ะ
ไม่รู้
ไปไหนแล้วไม่รู้
ผมไม่มีเบอร์
ไม่มีเหมือนกัน อะไรพวกไอ้เซิร์ฟมันไม่ตีกันแล้วเหรอไปไหนแล้ว
ไหวง่ายได้ตีเลย
นั่นน่ะเด็ แพ้ไม่เป็นอ่ะ
ดูไว้โอ้ดูไว้มันต่อยเก่งทุกคนนี่เหี้ย
ใช่มันข้ามไปอันหนึ่งเพราะว่า
โดนคนอื่นล้อด้วยดิประเด็นน่ะ ก็เลยแบบไอ้สัตว์
ใช่ใช่โดนบัฟเยอะโดนบัฟเยอะใช่
ประมาณนั้นป่ะ
ไม่ยอมเข้าเส้นมาเลยพอเข้ามาโดนถล่มเลย คนรอสมน้ำหน้าเพียบ
มันได้ขิงปะล่ะก่อนจะขับ
ไม่ได้ขิงเขาก็บอกว่าลองดูถามเขาว่ามั่นใจไหมเขาบอกว่าก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เขาแบบ ไม่มีทรงขิงเลยแต่ คือเขาเคยมาซ้อมสนามนี้บ่อยไง ไอ้จุกไอ้แจ็คไปไหนแล้ว
ติดว่า
เป็นไงได้ปะ
ไม่ได้พี่
เพชรฟ้าเม็ดละ16,000มีใครรับไหมครับเอ้ย15,000 15,000เพชรฟ้าเม็ดละ
ไปขายยาพี่
15,000
มันขายอะไรมันขายกัญชาหรือโคเคนได้เยอะสุดอะพี่
พี่เขาไปไหนแล้ว
โอเคครับ
ขายโคเคนได้เยอะกว่า
JK จันทร์อังคารพวกกู JK CTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK CTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA